คือจะกลับไปนำเหมือนเดิมนะฮะ เชียร์พี่ป๊อปแล้วเชียร์พี่ป๊อปหน่อยแล้ว เอาแล้วนะฮะเอาแล้ว ยังเสมอกันอยู่ ว้าย
เสมอเสมอ เอาล่ะพี่เกตต่อเลย
โอเค สีพีชต่อไปกองทัพพีค
กองทัพพีค
กองทัพพีเหมือนกันอยู่นะครับตอนนี้ มาดูซิว่ากองทัพพีคจะทำได้ไหม
จะเป็นนัดล้างตาหรือว่านัดล้างยายคะ
เอาล่ะกำลังใจให้เจมาหน่อยครับทุกคน
พี่เจมส์
ยังไง เอาแล้ว เป็นเรื่องแล้ว
สีพีชตอนนี้พีชนำ สีพีชนำ ไปค่ะ พี่นาย พี่นายสู้สู้
เอาแล้วนะฮะนายครับตอนนี้สีพีชนำไปแล้วนะครับ ถ้านายทำได้ก็ยังเสมออยู่นะฮะ
คุณนายณภัทรครับ
พี่นายถ้ายิงได้ก็คือเสมอค่ะ
บอยว่าไงครับบอย
ปีนี้54ปีช่อง3ลูกนี้ยิงให้ใครครับ
ยิงเพื่อใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับ
ยิงเพื่อแฟนว่ะ
ว้าว อุ้ย นี่พี่เจนนี่กระโดดสุดตัว
สีพีชมือสังหารคนต่อไปคุณอู
ไม่เป็นไรนะนาย
ถ้าส่งอูสีฟ้าส่งกระทิงขุนนรงค์
ตอนนี้สีพีชนำอยู่
สีพี่นำอยู่นะครับ
สีพีชนำอยู่
สีพีช จะร้องไห้แล้วเนี่ย
เอาละครับมาดูซิครับว่าอูจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะ
กูหน้าหน่อยอเล็ก
โชว์เขาหน่อยฮะอเล็ก โอ้ย
ต้องไปล้างกันนัดหน้า
เดี๋ยวเตรียมจัด blocking นักกีฬาที่เวทีหลักได้เลยนะฮะ
ครับตอนนี้ถึงจะเป็นการพักในการถ่ายทอดสดนะครับแต่ว่าเรายังมีช่วงเวลาสำคัญอยู่ครับ
4,000 บาทกลับบ้านไปค่ะ
ครับเอาเรานะครับขึ้นมาจับรางวัลมอบโชคครับขอเรียนเชิญคุณฉัตรชัยเทียมทองรักษาการกรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์บริษัท BC World จำกัดมหาชนช่อง 3 ครับ เรียนเชิญเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ได้ขอให้โดนนะฮะใครหย่อนเอาไว้
รอลุ้นเลยรอลุ้นเล
ขอให้โชคด นี่คือรางวัลรถยนต์โตโยต้า
คะอยู่ไหมคะแสดงตัวเลยค่ะ
ถ่ายไว้เป็นสีพีชด้วยนะฮะ
ตอนนี้นะคะประเด็นหลักๆอยากให้ทุกคนรอรับโทรศัพท์เดี๋ยวโทรไปแล้วไม่รับนะคะสิทธิ์จะตกไปเป็นของผู้อื่นนะคะ
มีเวลา 30 นาทีเท่านั้นนะฮะผู้โชคดีครับรอรับสายโทรศัพท์ด้วยครับ ถ้าสมมุติว่าหาตัวไม่เจอแพท
เหลือ2 นาทีครึ่งเข้าเบรกสุดท้ายนะครับเป็นการมอบถ้วยรางวัล จัด blocking นักกีฬาบนเวทีครับผม ขอนักกีฬาทั้งหมดจัด blocking บนเวทีครับขอ Man of the Match อยู่กับผู้บริหารเลยครับ เหลือ2 นาทีจะเข้าช่วงสุดท้ายแล้วครับนักกีฬาขึ้นเวทีครับ
ขอเรียนเชิญนะคะนักกีฬานะคะ ทั้งสีพีชและสีฟ้าขึ้นบนเวทีค่ะ เรียนเชิญนะคะนักกีฬา
เหลือ1 นาทีครับนักกีฬาสีฟ้าขึ้นเวทีนะครับเราจะตัดเข้ามารับ Man of the Match และเราจะประกาศรับถ้วยผู้ชนะนะครับ
เรียนเชิญขึ้นบนเวทีเลยค่ะ ลุ้นมาก
จริง
สีฟ้าเนี่ยโดยเฉพาะผู้จัดการทีมคือลุ้นสุด ผู้จัดการทีมคิดว่าเอาละ
คิดว่าปีนี้เอาแล้วได้แล้ว
ล้างตาละ แต่ที่ไหนได้
30 วินาทีนะครับ
ต้องมาล้างกันใหม่ปีหน้า
ต้องล้างกันใหม่ปีหน้า ไม่น่าเชื่อ ว่าสีพีชจะตีตื้นนำไปถึง6เลย
จริงฮะ
6-4เลยนะคะพี่นุ้ยค่ะ
จากตามอยู่นะคุณนะ
ถูกต้องค่ะ นานโอ้โหสุดยอด ตอนนี้สีพีชนะคะ
ตอนนี้เราเข้าเบรกสุดท้ายแล้วนะครับ
New Corolla Cross Complete Your Life ตอบทุกความหมายชีวิต AIS 5G ครอบคลุมทั่วไทย
เรื่องเที่ยวต้อง Traveloka
ใครปิ้งไก่วะ หยุดได้แล้วหยุดได้แล้วไปปิ้งใจ
และกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรานะฮะกับมหกรรมความบันเทิง
ค่ะ
54 ปี 3 Miracles นะฮะในช่วงนี้เราจะมีการมอบถ้วยรางวัลกันแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนจะไปมอบนะฮะต้องบอกว่าต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เกิดงาน Miracle มหัศจรรย์แบบนี้ขึ้นนะครับต้องขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับ
เครื่องปรับอากาศแคเรียคอปเปอร์ค่ะ
ไฟลายผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่ม
เครื่องดื่มเป๊ปซี่ค่ะ
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
รสดีซุปก้อน
ผลิตภัณฑ์บีโอเร
โดบแชมพูไมซล่าไฮยาเคราตินชายค่ะ
น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยครับ
ซิงเอเนจีดริงค่ะ
Fisherman's Friend
และ FBG ค่ะ
ขอเสียงปรบมือสักครั้งได้ไหมครับ
Man of the Match นั่นเองค่ะ จะมอบให้2รางวัลเลย ทั้งสีฟ้าและสีพีชค่ะ รางวัล Man of the Match เริ่มที่ฝั่ง
สีพีชก่อน
สี พีชก่อนไหมคะ
ได้เลยฮะ
นั่นก็คือ น้องกัฟค่ะ
กราฟคณาวุฒิครับเป็น Man of the Match ของปีนี้ฮะ เชิญเลยฮะกราฟเชิญครับขอเสียงให้กับกราฟหน่อยแล้ว
Man of the Match ในปีนี้เป็นของน้องกัฟค่ะ
ครับ ยินดีด้วยนะฮะกับกราฟนะครับ เอาละฮะมาต่อกันเลยนะครับกับรางวัล Man of the Match ฝั่งทีมสีฟ้านะครับ เรียบร้อยไหมฮะเรียบร้อยไหมโอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาต่อเลยนะครับกับทีมสีฟ้าและ Man of the Match ของฝั่งทีมสีฟ้าได้แก่ ยินดีด้วยกับแก๊ปจักริน วันนี้สร้างผลงานได้ดีมากๆเลยนะฮะ
ที่สุดเป็น Man of the Match ในปีนี้ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับดีใจด้วยนะฮะ
สุดยอดค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ นั่นก็คือการรับรางวัลของทีมที่ชนะในปีนี้ค่ะ แพทขอเชิญนะคะ ตัวแทนนะคะ ผู้จัดการทีมและกัปตันทีมสีพีชค่ะขึ้นมารับถ้วยรางวัลได้เลยค่ะ
เอาแล้วนะครับและทีมที่ชนะคว้าถ้วยรางวัลปีนี้ไปครองกับมหกรรมความบันเทิงสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 54 ปี 3 Miracles
54 ปี Three Miracle
คือทีมสี พี
สุด ยอดมากๆค่ะต้องยอมรับเลยปีนี้ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ
ยิ่งใหญ่จริงๆครับเอาละฮะเดี๋ยวจะเป็นการมอบเหรียญที่ระลึกให้กับทุกท่านต่อเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่และหลังจากนี้นะคะขออนุญาตนะคะมอบเหรียญนะคะให้กับทุกท่านค่ะทั้งทีมสีฟ้าและสีพีชค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยฮะ เป็นอีกหนึ่งปีนะฮะที่สีพีชของเราได้รักษาแชมป์ไว้ได้นะฮะตรงนี้ ทุกท่านครับตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะของงานของเราเรียกได้ว่าจัดเต็มความสุขความสนุกทุกวินาทีเลยครับแพท
จะบอกว่าวันนี้นะคะทุกคนนะคะแม้แต่ทีมสีฟ้าที่แพ้ไปแต่ยังวันนี้เขาได้มอบความสนุกและรอยยิ้มให้กับแฟนๆค่ะซึ่งสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ค่ะจะทำหน้าที่มอบความสุขทั้งสาระและบันเทิงอย่างสร้างสรรค์แบบนี้ให้กับคนไทยไปตลอดเลยค่ะ
วันนี้สนุกสนานมากนะครับและหมดหน้าที่ของเรา2คนแล้วนะครับปีหน้ากลับมาพบกันใหม่กับ55ปีช่อง3สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่เราได้พบกันคือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์
โอเคขอบคุณนักแสดงทุกคนขอบคุณแฟนคลับทุกคนในสนามครับตอนนี้สิ้นสุดการถ่ายทอดสดแล้วครับ เดี๋ยวขอเชิญผู้บริหารนะครับมอบเหรียญให้กับผู้ชนะอีกครั้งครับ เริ่มจากสีพีชก่อนนะครับ
ฮะ
คือเรื่องมหัศจรรย์ ที่ฉันได้รักเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์
อย่าเพิ่งร้องเพลงไม่ได้ยิน
เดี๋ยวลำดับต่อจากนี้นะฮะขอเชิญทีมสีฟ้านะครับรับเหรียญด้วยนะครับ
พี่ไม่มันต้องปิดที่ไม่เอฟเฟกต์อ่ะ กดที่เอฟเฟกต์ อย่ากดเอฟเฟกต์ไม่งั้นเสียงจะเป็นหมูเป็นแมวเลย คุณลองพูดด้วยสิ ดียังดียังพี่ฟังสิ พี่พรฟังได้ยินไหมดีไหม
เดี๋ยวหลังจากรับเหรียญเสร็จนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปกับผู้บริหารก่อนนะครับ
ที่ฉันได้รักเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยเจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์
รักเหมือนกัน รักเหมือนกัน
เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะผู้บริหารยังอยู่บนเวทีนะครับขอเรียนเชิญนักกีฬาทุกท่านยังอยู่นะครับ ขอถ่ายภาพร่วมกันหนึ่งช็อตนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารช่อง3นะครับถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะครับขอเรียนเชิญเลยครับ ขอเรียนเชิญครับ
คือเรื่องมหัศจรรย์
พี่พลอย ขอเซฮัลโหลทางนั้นได้หน่อยได้ไหมทางนั้นไม่ได้ยินเลยค่ะ
คือเรื่องมหัศจรรย์
ไม่ได้ยินฝั่งนี้ไม่ได้ยิน
มองตรงกลางก่อนเลยนะครับ มองตรงกลางเลยนะครับ รบกวนตากล้องช่องยกมือนิดนึงครับตากล้องช่องยกมือนิดนึง กล้องกลางนะครับ
ขายปิ้งไก่
Thank you so much.
คุณคือเรื่องมหัศจรรย์ของพวกเรานะ ได้ยินไหม
มหัศจรรย์แต่ไม่เกินจริง
โอ้ย
สวยมาก สวยมาก
สวยแบบตาแตกอ่ะ โอ้โห โอ้โห
เหรอจะต้องทำ
โอ้โห
บ้านนี้ด้วยเหรอ มาเบลล่าเธออันยองกับเขาหน่อย
รูปหนึ่ง ขอรูปหนึ่ง
โอเคค่ะ
คือเขาต้นทุน เอาตรงไหน ไม่เอาเอาไม่เอา ไม่เอา ตกลงไม่เอาเอา
เบลล่าลงแล้วนะครับเบลล่าลงแล้วครับ
บ๊ายบายค่ะ ค่อยๆเดินนะคะโอเค
อัดเสียงที่ไปลงเลยตรงนี้ ขึ้นรถเลย
ไปไหนพี่เบล
ขึ้นรถเลยค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะอุ้ยใครอยู่หลัง
พี่โบค่ะ
ก็ได้ขึ้นเลยขึ้นเลย เฮ้ยเตอกับฉันตกโปกันหรอ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ผมมานั่งนี่ โอเคมา เดี๋ยวให้น้องถ่ายหน่อยอ่ะ คุณแม่กดเลยค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับ
บอกว่าเราอ่ะร้องไห้อยู่ในใจด้วยความรักและความซาบซึ้งทุกคนมากแต่เราแค่แบบ
โอเคครับ
บ๊ายบายพี่โบ